สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับคลิปของเชอรี่อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้จะเห็นได้เลยว่าปากเชอรี่นั้นดูอวบอิ่มแล้วก็ตุ่นๆนิดนึงนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาสอนทาปากแบบนี้กันนะคะ ซึ่งลี่จะใช้ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือ 3CE Daiso แล้วก็เป็นSoul Girl นะคะ 01 อันนี้สี Peach นะคะ แล้วก็เบอร์สีส้มนะคะ เริ่มแรกเราจะใช้สี 3CE นะคะ ลงไปก่อนทั่วปากเลยค่ะ ปากที่ได้ก็จะดูชุ่มชื้นขึ้นมานิดนึงนะคะ ต่อมาใช้สีพีชนะคะ ทาทั่วขอบปากแล้วก็เนื้อปากทั้งหมดเลยค่ะ สีสุดท้ายเป็นสีแดงตุ่นๆนะคะ แต้มลงไปที่ปากตามในคลิปนะคะ จากนั้นก็ใช้นิ้วนะคะในการ blend ค่ะ ตรงนี้ก็คือ blend กึ่งกลางปากนะคะ เป็นเหมือนกับนาฬิกาทรายนะคะนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้างบนก็คือเป็นรูปหัวใจค่ะ ตอน blend นะคะ เราจะเกลี่ยให้ระเรื่อเหมือนกลีบดอกกุหลาบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ด้วยวิธีง่ายๆแค่นี้ทุกคนก็จะปากอวบอิ่มได้แล้วค่ะ ถ้าชอบลุคนี้กันไหมเอ่ย ถ้าชอบยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพเบื้องหลังเล็กๆนะคะ ที่กว่าจะได้มาก็บอกเลยว่ายุ่งยากมากๆนะคะ แต่ก็เพื่อภาพสวยๆให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ก็ทำได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องของเชอรี่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ